รู้จักน้องคนเก่งอีกคนหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับจากสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับเป็นนักกอล์ฟเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องกอล์ฟกันนิดนึงนะครับ เป็นไงบ้างครับกอล์ฟที่นี่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งแนะนำตัวหน่อย
ชื่อชื่ออุ๋งอิ๋งค่ะธัญชนกเอียดปลื้มมาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็อยากจะบอกว่าที่นี่ของด้านทางของกอล์ฟนะคะ เรามี facility ที่ดีมาก คือมีอุปกรณ์ครบ แล้วก็มีโค้ชที่เรียกว่าพร้อมมากค่ะ แล้วก็มีเวลาการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับนักกีฬา
ในโรงเรียนมีสนามไดรฟ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเขากำลังจะสร้างสนามกอล์ฟกี่หลุมนะเก้าหลุมหรอหรือว่าเก้าหลุม
เก้าหลุมค่ะใช่ ตอนนี้อยู่ใน
โอเค
plan อยู่ค่ะ
plan อยู่นะครับแล้วปกติในแต่ละวันอุ๋งอิ๋งซ้อมเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างครับ
ก็วันจันทร์ถึงวันเอ่อพฤหัสจะไปซ้อมหลังเลิกเรียนค่ะ ส่วนวันศุกร์ก็จะไปซ้อมตอนเที่ยงแล้วก็ไปฟิตเนสตอนเช้าค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยโอเคขอให้ประสบความสำเร็จทั้งด้านในด้านกอล์ฟนะครับ
ขอบคุณค่ะ